คลิปนี้ผมก็มาตามสัญญานะที่ผมบอกว่าถ้าคนดูจับจุดจังหวะไหนได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้นะครับแล้วก็มีหลายจุดเลยที่คนดูคอมเมนต์มานะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมไปย้อนดูทั้งคลิปที่เล่นกับน้องโต้แล้วก็คลิปที่น้องโต้ลงล่าสุดรวมถึงฟอร์มการเล่นของคนที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันว่าเป็นร่างทรงของน้องโตเกียวเนาะสเต็ปเนี่ยคล้ายกันมากนะครับสเต็ปคล้ายกันมาก skill play เหมือนกันเป๊ะเลยพอไปย้อนดูวิธีการเล่นการยืนอย่างเงี้ยแต่ละคนเขาจะมี skill play เขาจะมีวิธีการเล่นของตัวเองแบบเป็นเอกลักษณ์แบบเล็กๆน้อยๆที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่า pro player เนี่ยมันมองเห็นอย่างเช่นในคลิปน้องโต้เนี่ยจะมีจังหวะหนึ่งที่น้องโต้พูดไว้ว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยคือจะมีแค่นักแข่งเท่านั้นนะที่รู้ว่าต้องยืนประมาณนี้ต้องยืนตรงนี้ ซึ่งสตรีมเมอร์กับนักแข่งเนี่ยมันจะต่างกันมากนะครับรายละเอียดในเกมเล็กๆน้อยๆเนี่ยนักแข่งมันจะเก็บหมดเลย แต่ว่าสตรีมเมอร์อย่างผมเนี่ยบางทีมันก็อยากเดินตรงไหนก็เดินอยากเล่นยังไงก็เล่นอะไรประมาณนี้นะครับมันจะไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองเท่าไหร่ ประกอบกับการที่ผมได้เล่นกับน้องตกกเนี่ยน้องเคยบอกผมอยู่ครั้งหนึ่งนะครับช่วง draft ตัวเนี่ยถ้าใครไปย้อนดู stream น้องจะพูดว่าหนูมั่นใจทุกตัวเลยพี่ยกเว้นเอลสูผมก็ถามสวนกลับไปว่า เอ้าทำไมเล่นเอลสูไม่ได้เขาบอกว่าก็เล่นได้พี่แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าพวกวิปคาเฟ่อย่างเงี้ยหนูแบกได้มากกว่า ซึ่งผมไปย้อนดูผมพูดชื่อเลยแล้วกัน คนที่ทุกคนสงสัยอยู่แล้วน้องเชอริโอ เพราะว่ายังไงผมต้องเอาภาพหน้าน้องเนี่ยมาขึ้นอยู่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมพูดแล้วกันน้องเชอริโอนะครับตอนนี้เนี่ยจากมีกระแสเนี่ยน้องก็ปิดเฟซส่วนตัวไปเลยนะ ติดต่อไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็รอน้องออกมาพูดนะว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงนะครับผมไปย้อนดูฟอร์มการเล่นของน้องเชอริโอเนี่ยคาเฟนี่ วิป เอลันดอร์ skill play เวอร์มาก เป็น main ของน้องโตเกียวหมดเลยทั้ง 3 ตัว แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือเอลสุซึ่งผมไปย้อนดูการเล่นวิธีการซูมของน้องโตเกียวใน stream กับวิธีการเล่นของน้องเชริโอในแข่งเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่เชื่อคนดูไปย้อนดูได้ วิธีการซูมเหมือนกันเป๊ะ ซึ่งเอลสูเนี่ยมันจะมองง่ายมาก แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการซูมแบบมันซูมได้หลากหลายแบบมากอ่ะ มันซูมได้เป็นร้อยแบบอ่ะ มันจะมีจุดแตกต่างกันนิดนึงอ่ะ มุมการเล่นนะครับ ซึ่งสไตล์ของน้องโตเกียวกับสไตล์น้องเชริโอเนี่ย สไตล์ของน้องโตเกียวใน stream หรือว่าในทัวร์การแข่งเนี่ยกับน้องเชริโอช่วงที่แข่งเนี่ยเหมือนกันมาก เหมือนกันจนน่าเหลือเชื่อ คือถ้าปิดรูปไม่เห็นหน้าตอน stream หรือว่าไม่เห็นหน้าตอนแข่ง แล้วเอาวิธีการเล่นมาเทียบกันเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ เหมือนกันมากผมพูดเลย แล้วรวมกับการที่น้องเนี่ยปิดเฟซหนีอีก มันก็เลยยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่าน้องโต้ที่แข่งทัวร์สตรีมเมอร์ตอนนั้นเนี่ยอาจจะชวนเล่นกับน้องเชอริโอนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นฟอร์มการเล่นน้องให้ดูไปด้วยเลยนะครับ เวอร์ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน ผมแนะนำให้ไปย้อนดูคลิปน้องโต้ก่อนที่จะมาดูคลิปผมคลิปนี้นะ ซึ่งหลายคนเนี่ยดูมาแล้วแหละมาต่อตรงนี้ได้เลย สเต็ปเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ วิธีการยืนเป๊ะมากนะครับ ดูจากไฮไลท์นี้ได้เลย นี่เป็นฟอร์มของน้องเชอริโอนะ ยิ่งไอช็อตวิปเนี่ยก็คือต่อให้แพ้ fight โดนจบบ้านก็จริงนะ แต่น้องยืนจนคนสุดท้ายนะครับ ถ้าถามว่าเก่งขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นผมพูดเลยว่าน้องเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเนี่ยอาจจะถึงขั้นเป็นหนึ่งในนักกีฬาโปรลีกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับอยู่ลีก semi ถ้าฟอร์มดีทำผลงานได้ดี มีคนจับตามองเนี่ยน้องก็อาจจะขึ้นไปถึง จุดนั้นได้นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเพราะว่า semi เนี่ยมันหลีกรองอยู่แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะที่คนดูบอกว่าจังหวะนี้มันแปลกๆน้องโตเกียวเนี่ยคิดช้าไปหรือว่าพูดช้าไปนะครับผมต้องพูดให้คนดูเห็นภาพนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยน้องทำยังไงนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นภาพนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่ามีการแข่งทัวร์สตรีมเมอร์เกิดขึ้นน้องโตเกียวเนี่ยก็จะให้ร่างทรงเนี่ยเข้า ID น้องโตเกียวนะครับจากนั้นก็กดเลขห้องเข้ามาเล่นพอกดเลขห้องแล้วเนี่ยทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วพร้อมเล่นก็แชร์จอใน Discord ให้น้องโตเกียวน้องโตเกียวก็จะนั่งดูจอ Discord แล้วก็ lip sync ไปนะครับระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับน้องเชริโออยู่นะครับแต่ก็จะแยกส่วนนะครับอาจจะแยกส่วนหูฟัง Discord ที่ call เกมในทัวร์จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นดิสนึงนะครับแล้วก็จะมีอีกดิสนึงซึ่งเอาไว้คุยกับน้องเชริโอโดยเฉพาะเพราะว่ามันมีเสียงผู้ชายแทรกเข้ามานะอันนี้คนดูจับได้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังน้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือดูจอที่ร่างทรงเล่นนั่นแหละแล้วเขาก็เหมือนทำการ lip sync ใน stream ก็แบบนี้เหมือนกันนะครับจะมีหลายจุดเลยนะครับที่จะ delay หรือว่าช้าไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีจังหวะไหนบ้างนะก็ถ้าเอาตามคอมเมนต์คนดูเนี่ยจังหวะแรกก็ช่วง 5 นาทีเลยนะครับน้องเนี่ยโอ้โหช้านะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับจังหวะนี้พี่ไปถอยเลย
ออฟเลนเขา warp ไปนะครับ offlane warp ไปนะ
ซึ่งน้องเนี่ยโดนยกไปแล้วนะครับแล้วน้องเพิ่งมาโอ้โหทีหลังนะครับจากนั้นเนี่ยผมลองมาใส่โปรแกรมตัดต่อแล้วล่นเสียงลง1วินะครับก็คือให้เสียงเนี่ยเร็วขึ้น1วินะครับมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเป๊ะเลยถอยเลยถอยเลยมันเติมฟรีไปมันเติมฟรีไปถอยเลย
มัน warp ไปนะมัน warp ไปนะ ออฟเลนเขา warp ไปนะครับ offlane warp ไปนะ
ซึ่ง delay ที่น้องพูดเนี่ยมันเป็น delay ของ Discord เป๊ะๆเลยนะครับ Discord ก็จะ delay ประมาณ 1-2 วิประมาณนี้แหละเพราะว่าผมอัด top 1เนี่ยผมก็จะให้น้องที่เล่นเนี่ยแชร์จอแล้วก็ให้ผมซึ่งผมจะรู้ดีว่า delay มันเท่ากันกับที่น้องโตเกียว lip sync เป๊ะเลย ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่นพร้อมบริการ 24 ชั่วโมงเติม RoV แค่ใช้ Open ID ในการเติมเท่านั้นเพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลยทีนี้อีกช็อตหนึ่งนะครับผมก็คือจังหวะนี้นะครับคนดูบอกว่า34นาที45วินาทีกดล้างไปแล้วเกือบ2วิเพิ่งมาบอกว่าล้างไวจัดนะครับตรงนี้เนี่ยใช่นะครับตรงนี้ผมก็เป็นช็อตที่ผมตอนตัดคลิปก่อนจะลงเนี่ยผมก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมน้องมันพูด delay จังคือถ้าน้องมันพูดเลยอ่ะผมจะเอาช็อตนี้มา act ได้เลยเพราะผมล้างเร็วมากช็อตนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช็อตนี้
เนี่ยเขาเสีย skill ง่ายพวกแบบแอนเนตอะไรเงี้ย
ซึ่งผมเนี่ยกะจังหวะ
เราเล่นต้องเล่นให้เกมออก
ล้างฉี่อยู่แล้วนะ
สวยสวยสวยเน็ตตายเน็ตตาย
เอ้ยโดนแล้ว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 
แล้วน้องเบสเนี่ยเข้ามาสวยมากนะครับผมก็ล้างเลย
ล้าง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 
ฉีผักสวยนะ
ล้างล้างไวจัดพี่วะพี่
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมคนหนึ่งตีป้อมคนหนึ่งก่อนตีป้อมคนหนึ่งก่อน
ผมคัดไปเก็ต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 
อันนี้คือชัดเจนมากนะครับโคตรชัดเจนนะว่า lip sync นะชัดมากเลยเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมตัดต่อกันอันนี้คือชัดมากช็อตเนี้ยคือแบบโหต้อง3 วิเลยมั้งเนี่ย
เน็ตสวยสวยสวยเน็ตตายเน็ตตาย
เฮ้ยโดนแล้ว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 
เย้
ล้าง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 
โอ้โหฉีผักสวยนะ
ล้างล้างไวจัดพี่วะพี่
ตีป้อมตี
ประมาณ2 วินะประมาณ2 วินะครับประมาณ 2 วิครึ่งเลยมั้ง
สวยนะ สวยนะ
ประมาณ 2 วิครึ่งเลยมั้ง
พี่วะพี่
ตีป้อม
สวยนะ
ล้างล้างไวจัดพี่วะพี่
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมคนหนึ่งตีป้อมคนหนึ่งก่อนตีป้อมคนหนึ่งก่อน
ผมคัดไปเก็ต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 
ช็อตเนี้ยคือชัดเลยนะครับ
พี่โฟกัสขี่อยู่แล้วไงนึกว่ามันหาผักอยู่แล้วจบเลยจบเลย
2 วิครึ่งเลยนะช็อตนี้
จีครับโอ้
จบเลยจบเลย
โอ้โหขอบคุณคนดูจริงๆนะครับไม่แต่ช็อตเนี้ยผมรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมไม่ได้คิดถึงขั้นว่ามันไอ้นี่น้องอาจจะแบบว่าเพิ่งมาคิดได้หรือว่าเพิ่งมาเห็นว่าเราล้างให้เพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตอนนั้นเราคิดแบบนี้นะซึ่งมันช้าจริงมันช้าจริงเพราะว่าช็อตเนี้ยผม act ได้เลยถ้าน้องแบบพูดชมขึ้นมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมเอาช็อตเนี้ยมา act ได้เลยนะครับเอามาเปิดไฮไลท์ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นผมตัดคลิปเนี่ยผมคิดอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยทำไมน้องช้าจังทำไมมันพูดช้าจังวะไม่มัน delay จังวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จังหวะนี้นะครับก็คือเป็นจังหวะที่ใจร้าวเนี่ยถาม item นะก็จะ delay เหมือนกันนะครับเหมือนถามบางคนอยู่มันถามบางคนอยู่
โอเคน้องพี่ออกแล้ววะ
ไรวะ แม่งไอ้กบอะ แค่
โล
เนี่ย
โล
ฟอสการ์ดพี่
อะไรวะ
ฟอสการ์ด ฟอสการ์ดไออาร์
แล้วค่อยมาตอบฟอสการ์ดพี่
เขาอยู่ล่างเยอะ
นะครับซึ่งใจร้าวถามนานมากเลยนะแล้วก็มีจังหวะนี้นะครับคนดูบอกว่า
ไม่ถึงละ
ดูอยู่นะคะพี่เมย์ไม่ต้องพี่เมย์เล่นเลย
โอะช้านะครับ delay โอะ delay นะ
อ่ะ
คนเราน้อยกว่านะ
โอ้
เนี่ยตายไป2 วิแล้วนะเพิ่งโอะ
แล้ว
ไม่ตีมี่
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรมเลยว่าโอะช้าไปกี่วินะให้ย้อนดูเนี่ยจังหวะน้องพูดอะเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ผมโซ่หลุดปะจริงๆน้องบอกว่าดูอยู่นะพี่เมฆเล่นเลยแล้วโซ่หลุดน้องบอกอะซึ่ง delay มากเลยนะแต่ผมปรับดูให้มันเข้ากันดูดีว่ากี่วิโซ่หลุดน้องร้องอะนะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
คนเรา
อ่ะผมไม่อยู่นะ
ดูอยู่นะคะพี่เมย์ไม่ต้องพี่เมย์เล่นเลย อ่ะ
คนเราน้อยกว่านะ
โอ้
โอ้ย
จะไปแล้ว
ไม่ตีมี่
โอ้ย
มัน delay ประมาณ
มันตาม timing แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเล่นละพี่
1-2 วิประมาณนี้ 1-3 วิประมาณนี้
จบละไม่ไหวละ ที่จริงอ่ะตรง
ทั้งเกม แล้วก็จะมีอีกหลายหลายช็อตเลยนะครับซึ่ง คนดูก็ไปดูกันเอานะในช่องผมเป็นคลิปหน้าแนะนำเลยนะครับผมขึ้นไว้คลิปแรกเลยผมรู้มือบอกแค่นั้นแหละขึ้นไว้คลิปแรกรู้มือจากนั้นเนี่ยเรามาดูเสียงที่คนดูบอกพี่ว่านี่เลยตอน32118พี่เขาถามว่ามีตัวอะไรที่ละลายแท้งอีกบ้างแล้วเขาบอกคิดแป๊บแล้วมีเสียงผู้ชายแทรกออกมาซึ่งตรงนี้คือแบบว่าผมมาย้อนฟังว่ะแสดงว่าโทรศัพท์ที่ใช้สื่อสารกับร่างทรงอ่ะอาจจะอยู่ห่างไมค์หลักนิดนึงซึ่งมันไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับถ้าไมค์ตัดเสียงรบกวนนะแต่ถ้าเสียงมันซ้อนขึ้นมาพร้อมกับเสียงน้องโตเกียวเนี่ยมันได้ยินนะครับแล้วเป็นจุดเล็กๆที่คนดูไอ้เหี้ยมึง มึงจับกันได้ไงวะเนี่ยกูเริ่มกลัวคนดูแล้วเนี่ยมันไปย้อนดู stream ด้วยนะแล้วมาบอกผมในต่อนะเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟังนิดนึงคิดแป๊บแล้วก็มีเสียงผู้ชายชัดเจนเลยแบบชัดมากเลยเหมือนแบบแทรกเข้ามาในไมค์เหมือนเขาวางห่างไมค์นะเอาง่ายๆนะครับ3ชั่วโมง21วิ18วิ
คิดแบบ คิดแบบ
พูดว่าอะไรอ่ะ
คิดแบบ
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรนะแต่ก็น่าจะเกี่ยวกับเกมแล้วคนดูฟังออกก็บอกผมหน่อยนะครับน่าจะประมาณนี้แหละก็สรุปเลยนะครับผมใครที่สงสัยนะครับว่าเป็นน้องจริงหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งฟันธงนะเอาตรงๆก็คิดไปในทิศทางนั้นกันแล้วแหละแล้วคนดูอ่ะคิดว่าเป็นน้องเขาหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ว่าคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปน่าจะคลิปสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมก็รับปากกับคนดูไว้นะครับก็เลยมาทำขออีกคลิปแล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่เบื่อกันก่อนเดี๋ยวจะแบบว่าเอ้ยโฟเอสเกาะกระแสก็นิดนึงทำช่องอะเนาะทำช่องให้คนดูนะแสดงมุมมองของผมไปแล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคนดูคิดว่าเป็นน้องจริงๆหรือเปล่านะครับเชอริโอนะครับก็รอน้องมาตอบนะครับอย่างน้อยน้องโตเกียวไม่ตอบน้องเชอริโอมาตอบมันก็ ยังดีนะอันนี้คือหายไปทั้งคู่เลยเนี่ยเจอกันใหม่ EP หน้านะครับคนดูสวัสดีครับ